มาอีกไหม มาอีกไหมถ้ามาอีกหวานเจี๊ยบเลยนะแค่นี้ก็หวานแล้วท่านผู้ชม 23,000 โอ้โหนี่แหละครับผมหวานเจี๊ยบของแท้นะครับผม 25,000
Way the time, I wanna be keeping you warm. I got the right. I got the right.
สวัสดีครับเราก็อยู่ที่ฟานฟรานโอ้โหจะบอกว่า Sun and Moon นะครับเมื่อกี้เพิ่งดูหนังกำลังภายในของจีนมา Sun and Moon พิชิตมารไปเลยดูดิมันจะมีมารมาผจญเราไหมวันนี้500มายังไหลต่อเอามาที่เบสละ20ท่านผู้ชมยังไปต่อนะผม460 440เมื่อกี้จัดที่ 2,000 นะครับหายเลยหายกิฟเอ้ารอบนี้มาคูณไปแต่495มันต้องแตกพร้อมกันนะครับผมทั้งพระจันทร์และพระอาทิตย์นะมันถึงจะรวมเป็นคูณ double ตรงกลางท่านผู้ชมแต่ถือว่าเปิดหัวมาได้สวยเลยเมื่อกี้กำลังจะบอกว่าจัดไป 2,000 นะผมรอบแรกหายครับหายก็มาที่500ก่อนชิมลางมันเหมือนว่ามันเล่นล้างหน้าเกมออกไปก่อนอะต้องบอกแบบนี้ดีกว่านะเวลาเราเอาทุนมาเยอะๆเนี่ยแล้วมันรับประทานเราต้องเล่นล้างหน้าเกมออกไปก่อนตอนนี้ก็เหลือ23รอบพระอาทิตย์มาลงเต็มแผงเลยนะท่านผู้ชม60คูณ7เป็น420ยังไหลต่ออีกไหมก็ไม่ได้ไหลต่อนะแต่ว่ายังไปดีอยู่ท่านผู้ชมวันนี้พอดีเห็นฝนตกพรำๆไงเธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม <laughs> มาเป็นท่องสูตรคูณเลยไม่ใช่มันเป็นเนื้อเพลงนะแต่ว่าร้องไม่ค่อยเพราะไงท่านผู้ชมมาได้4บวก3เป็นคูณ7ไปที่อุ้ยพระจันทร์เต็มเลยวายมาโอ้โหพระอาทิตย์มา 1,272 ยังไหลต่ออีกไหมไหลต่อที่คูณ626ยังไปต่อไหมไม่ได้ไปต่อแล้วผมแต่ดอกนี้ขึ้นมาสวยขึ้นมาแตะหลักพันแล้วเอามา500อ่ะสกอร์รวมใหญ่เป็น 2,957 โอ้โหจิบน้ำไปเบาๆไปชิวๆไปท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านใดมีน้ำมีขนมเอามาชิวๆกันได้นะดูกันเพลินๆท่านผู้ชมถ้ามันแตกดีก็โอเคถ้าเกิดมันไม่แตกคือแตกไม่ดีก็หมาต้องบอกเลยนะ <laughs> คลิปหมดก็มีนะมีเยอะเหมือนกันบอกเลยโอ้โหชิวๆไปท่านผู้ชมวันนี้ไปฝนตกพรำๆนะแต่ตอนนี้นะก็ประมาณตีหนึ่งนิดๆตีหนึ่งนิดๆละกันต้องบอกว่าช่วงนี้หัวค่ำไม่ค่อยแตกนะผมจะมาจัดช่วงดึกซะมากกว่านะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แตกนานนะมันก็แตกแป๊บเดียวเหมือนกัน60คูณ6เป็น360ไปต่ออีกไหมไหลอยู่ไหมโอ้โหไม่ได้ไหลอยู่ท่านผู้ชมมันถามว่ามันดีไหมมันดีนะมันดีนะเดี๋ยวขอดูจังหวะว่าจะกระแทกเบสตอนไหนดีรางวัลก้อนโตเฮ้ยเบส20มันก็ยังไหลดีว่ะปล่อยไปก่อนท่านผู้ชมถ้ามันแตกดียังจะปล่อยไปก่อนนะ475เดี๋ยวดูดิมาดิโอ้โหมาได้เวลากระแทกเบสแล้ว499เดี๋ยวกระแทกไปตรงจุดไหนดีเนาะมาสิมาสิ 120ขอซัดเลยท่านผู้ชมขอซัดเลยขอแรกเฮ้ย scatter scatter ได้ลุ้น scatter ขออีกตัวหนึ่ง scatter ปึ้งขอมา เนี่ยแหละสั่งได้ท่านผู้ชมมาแล้ว scatter ยังไหล อยู่นะ ยังไหลอยู่พระอาทิตย์ พระอาทิตย์มาอีกแล้วโอ้โหเราได้ลุ้น scatter กันต่อท่านผู้ชม มา จริงๆ Sun and Moon นี่ภาพมันสวยมากเลยนะชอบมากเลย แต่ว่ามันช่วงหลังๆมันก็รับประทานเราเยอะท่านผู้ชมก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะ Sun and Moon เนี่ย วันนี้เพิ่งมาจับเองเผื่อว่ามันจะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนแต่ก็ถือว่าเปลี่ยนอยู่นะ ตีคืนขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม 4,280 หูยคูณ16คูณ10ถ้าเกิดมันรวมกันนี่พันโลเลยนะ อย่าบอกนะแตกในอีกอะแตกใน scatter เอ้า ว่ามาอีก10รอบ free spin โอ้โหอย่างนี้สนุกเลยท่านผู้ชมตัวคูณ double ไปเดี๋ยว576ทางด้านซ้ายนะครับผมพระอาทิตย์คูณ20ทางด้านขวาพระจันทร์นะครับคูณ12ไปหนักๆไป หนักๆเนี่ยแหละให้มันสะสมตัวคูณอย่างนี้สนุกเลยท่านผู้ชมโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะถ้ามานี่โอ้โหกระแทกหนักๆไปเลยท่านผู้ชม เอา scatter 2ทีติดว่ะโอ้โหเป็นไปได้นี่ครั้งแรกเลยไม่เคย scatter 2ทีติดขนาดนี้ท่านผู้ชมให้มันแตกดีอย่างนี้มาอย่างนี้ได้ลุ้นแหละสนุกแหละ อย่างนี้มาดิขอตัวแจกขอตัวแจกทีนี้แหละขอตัวแจกเหลือที่19รอบ free spin ขอตัวแจกมาดิมาดิ18รอบ free spin มาอีกไหม scatter ยังค้างอยู่ท่านผู้ชมโอ้โหสัญลักษณ์อะไรไม่รู้แต่ว่ามันแจกดีเหมือนกัน 1,000 กว่า scatter อย่าบอกนะ โอ้โหถ้า scatter ลง3ทีนี่คือปาฏิหาริย์นะต้องบอกว่าปาฏิหาริย์เพราะว่าไม่เคย เมื่อกี้2ทีติดในรอบเดียวก็นั่นแหละก็คือครั้งแรกเลย มาดูกันนะ โหปั่นไปนี่แทบจะบอกว่าเป็นปีๆแล้วมั้งเนี่ยเพิ่งจะมาติดอะไรกันขนาดเนี้ย คูณ40คูณ22 9,360 โอ้โห เผลอแป๊บเดียวแจกให้เราเลยท่านผู้ชมโอ้โหต้องรีบมาตามว่ะต้องรีบมาย้ำนะต้องรีบมาตามนะท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านใดชอบแล้วผมฝากดูนะครับผมดูได้เลยนะผมที่คอมเมนต์ที่ปักหมุดนะเข้ามากดจิ้ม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 รัวรัวจะมีแอดมินคอยดูแลนะอยากจะบอกว่าแอดมินนะสาวสวยมาก คัดมาคัดเกรดมาคัดเกรดมาเสียงเพราะๆนะมาดูได้เลยท่านผู้ชมขึ้นมาเป็น 9,000 11,508 ว่ะยาวไปยาวไป ให้มันแตกดีอย่างนี้ท่านผู้ชมโหจิบน้ำแก๊กฮวยยังไม่ทันหมดแก้วเองเดินหน้ามานะผม 15,000 เอาไปเลยเลขกลมๆยังเหลือ15รอบหวานเจี๊ยบท่านผู้ชมโอ้โห ไปต่อยาวๆถ้ามาขนาดนี้นะขอมอไซค์สักคันหนึ่งก็ยังดีนะ 50,000 ไม่รู้จะถึงป่ะนะ มาดิ มาดิ คูณ48คูณ34ท่านผู้ชมโอ้โหกำลังมันเลยว่ะเก๊กฮวยไปด้วย52ไปได้ 1,872 ยังไหลต่ออีกไหม เหลือ9รอบ free spin 8รอบ free spin เห็นแล้วหมั่นเขี้ยวว่ะอยากจะกระแทกเองเข้าไปเลยขึ้นมาอีก 2,784 เห็นป่ะท่านผู้ชมคูณ58ไปนี่ขนาดยังไม่ได้รวมตรงกลางนะเนี่ยครับผมเพราะว่ามันสะสมตัวคูณไงอย่างเงี้ยแหละโอ้โหหวานเจี๊ยบท่านผู้ชม โอ้โหหวานเจี๊ยบช่วงนี้จับอะไรก็มาว่ะ ว่ะมาดิ7รอบ free spin ไปดิคูณ38ไปดิ 1,368 ยังมาอีกไหมคูณหนักขนาดนี้โอ้โห คูณหนักหนักหนักเป็นฟอร์จูนทีเลยนะครับผม 3,720 โอ้โห คูณ62มันมาว่ะแล้วเหลือ6รอบว่ะมันไม่ใช่ว่าแจกแต่ตัวคูณนะมันมาด้วย double ไหมขอแถมไหมขอแถมมีไหมขอแถมอีก 2,304 โอ้โหขึ้นมาเป็น 23,556 ยังไปต่ออีก3รอบเลย มาอีกไหม มาอีกไหมถ้ามาอีกหวานเจี๊ยบเลยนะแค่นี้ก็หวานแล้วท่านผู้ชม 23,000 โอ้โหนี่แหละครับผมหวานเจี๊ยบของแท้นะครับผม 25,020 นี่แหละที่เราต้องการท่านผู้ชมให้มันแตกดีแบบนี้ 44,076 นะครับผมถ้าเกิดท่านใดชอบนะผมฝากกดไลค์กดติดตามนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะผมส่วนท่านใดอยากตามนะครับผมรอดูได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีบอลโลกนะบอลโลกเนี่ยโหอยากจะบอกว่าถ่ายทอดสดอยู่ที่นี่นะอยู่ที่นี่นะไม่ต้องไปเสียอีก1,600 ล้านอะไรเงี้ย <laughs> อยู่ที่นี่แหละมาดูได้เลยนะผมมาดูฟรีนะผมแต่ว่าต้องดูในคอมเมนต์ที่ปักหมุดนะ เขาให้ จ่ายตั้งแต่822ล้านไม่จ่ายไปไงล่ะทะลึ่งไงทะลึ่งโอ้โหนี่ไม่ได้ว่าใครเลยไม่ได้ว่าใครเลยนะผม ไปดูกันต่อนะผม 47,792 ยาวไปยาวไป72มาอีก 5,184 โอ้โหเหมือนแถมว่ะโคตรละดีท่านผู้ชมโอ้ยเท่ากับเราเดินหน้าไป 50,000 เอาเป็นเลขกลมๆเลยอย่างที่ตั้งใจไว้เลยท่านผู้ชม 50,000 นี่ก็ถอยมอไซค์ได้เกือบตัวท็อปนะ ไปดูกันต่อนะผม รอบฟรีสุดท้ายโอ้โหพอดีกว่าพอดีกว่าแค่นี้ก็หวานเจี๊ยบนะครับผมเดินหน้า 50,000 ไม่รู้จะปั่นเอาอะไรนะท่านผู้ชมเอาแถมแถมก็เอานะผมแถมก็เอาโอ้โหแถมโอเคนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ